ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนาย thorauto นะครับวันนี้นะครับมีรถนะครับมาแนะนำพี่ๆนะครับผมตัวนี้เป็นตัว Toyota Altis หนึ่งจุดแปด e Sport นะครับตัวนี้เป็นตัว e Sport Option นะครับผมเป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับผมราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะบอกเลยว่าได้รถตัวท็อปสุดไปใช้งานเลยนะผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเองเนี่ยครับผมเครื่องยนต์ดีนะครับทาง Toyota เขาเคลมว่าวิ่งได้ล้านโลเลยคันนี้นะครับผมคันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เลยครับแล้วก็เครดิตดีนะครับเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นกันเลยคันนี้ได้อะไรมาบ้างนะ นี่กระจังหน้าเลยครับเป็นตัวเปลี่ยน minor change นะครับตัวนี้เป็นตัว minor change แล้วนะครับเปลี่ยน body เปลี่ยนทุกอย่างเลยนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้นะโคมไฟด้านบนมีไฟโปรเจคเตอร์มาให้ Full แอล อี ดี Daylight นะครับผมไฟหรี่มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมแกประหว่างกันชนนะครับสวยๆเลยนะครับตัวบอดี้นะครับผมไม่มีรอยยุบรอยบุบนะ รถของเรานะครับการันตีได้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะล้อแม็กนะครับได้แม็กขอบสิบแปดนะครับเดิมโรงงานนะครับ two-tone ปัดเงาแบบนี้สวยๆเลยได้ยางปียี่สิบสามไปใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับ นี่กระจกนะครับปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับคันนี้ นี่เลยนะครับคุมโทนด้วยสีดำแบบนี้ครับเบาะทรง bucket seat นะสวยๆแบบนี้เบาะหนังตึงๆเลยนะครับผมนี่ช่องเก็บของช่องเก็บของนะครับ นี่เลยดูได้เลยนะนี่คู่มือเต็มนะครับเช็คประวัติศูนย์ได้นะคันนี้ไม่มีกลับสีกอไม้แน่นอนนะจ๊ะ นี่เลย สวยๆแบบนี้นะครับด้านหลัง นี่นะฮะ สวยๆแบบนี้นะฮะได้ ยู เอส บี สองพอร์ตด้านหลังนะครับผมซองเบาะใส่เอกสารเนี่ยครับตรง เบาะด้านหลังนะตึงๆแบบนี้นะครับผม สวยๆเลยนะโทนสีดำแบบนี้บอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มแน่นอนคันนี้นะชุดแต่งรอบคันนะครับนี่เลยสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังนะครับผมสปอยเลอร์หลังนะไฟลงไฟหรี่นะครับตัว หนังสือนะครับคมชัดนะโคมไฟด้านหลังใสๆแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะ ด้านหลังนะเปิดมาได้หรือเปล่านะฮะเปิดได้นะครับผมดูโครงสร้างได้เลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่รอยพับนะครับขึ้นมาหัวนงหัวน็อตนะสีคมๆเลยนะครับผมแผ่นกันรอยให้มาเต็มแผ่นนะตัวหมุดนะครับ ไม่หลุดนะครับผมเดิมๆนะครับทุกอย่างนะสวยเลยคันนี้นะครับอุปกรณ์ด้านหลังนะครับผม นี่มีล้อล้อยางอะไหล่นะครับอุปกรณ์แม่แรงครบนะครับด้านในนะครับไม่มีสนิมขึ้นนะครับซีลเดิมนะครับดูได้เลยซีลเดิมโรงงานนะ นี่สวยๆเลยนะครับผม นี่นะได้เป็นล้อแม็กด้วยนะล้อยางอะไหล่นะครับ โอเคต่อมานะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมนี่ รอยแกประหว่างกันชนด้านหลังนะครับถือว่าเสมอกันสวยเลยนะคันนี้ นี่ ด้านในนะฮะอีกฝั่งหนึ่งนะครับเบาะหนังตึงๆสีดำแบบนี้เลย นะร่องรอยไม่มีฉีกขาดแน่นอนนะทำสปาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับติดฟิล์มลามิน่ามาอีกนะคันนี้บอกเลยเดิมนะครับผมอ่ะมาดูออปชั่นกันบ้างนะคันนี้เป็น push start เป็น keyless เรียบร้อยนะครับผมเบาะนะครับปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ multifunction นะหน้าจอเป็นอนาล็อกบวกดิจิตอลนะครับบอกสถานะทุกอย่างผ่านหน้าจอนะครับผมจอเดิมนะครับเจ็ดนิ้วโรงงานนะใส่แผ่น ซี ดี ได้ด้วยนะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ เวลาเร่งเครื่องนะครับเพลงจะปรับ เขาเรียกว่าระดับโทนเสียงเองนะครับผมว่าเสียงดังเสียงเบานะครับว่าช่วงเราเร่งเครื่องนะ นี่เลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับนี่คอนโซลนะครับตรงนี้นะครับที่ควบคุมกระจกทุกบานนะออโต้บานเดียวนะครับ นี่เลยปรับไฟฟ้ากดตรงนี้ได้เลยนะครับผมต่อมานะครับผมมาดูห้องเครื่องกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะขออนุญาตเปิดฝาโปรงห้องเครื่องนะครับ นี่นะฮะห้องเครื่องของเรานะครับสภาพนิ่มๆนะครับสภาพสวยๆเลยนะสตาร์ทติดง่ายๆนะคันนี้มั่นใจได้เลยนะครับเครื่องยนต์เป็น วี วี ที ไอ นะครับ Dual นะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะ ทาง Toyota เคลมอยู่แล้วนะครับว่าวิ่งได้ล้านโลนะครับโครงสร้างเดิมทุกอย่างเลยนะครับเมสปอร์ตอาร์คนะครับผมเบาชงเบาโชคนะสวยงามนะครับนี่ไล่มาคันข้างคันหน้านะไม่มีดัดไม่มีงอไม่มีเชื่อมนะครับผมหัวน็อตเดิมๆเลยนะครับน็อตฝาโปร่งดูได้เลยนะสีคมๆนะครับผมนี่ตัวฝาโปร่งตีแบรนด์ Toyota เรียบร้อยแล้วนะครับนี่สวยๆแบบนี้นะครับผม แผ่นกันความร้อนนะให้มาเต็มแผ่นสมบูรณ์ไม่ฉีกขาดนะสีเดิมนะครับสีนิ่มๆนะครับคันนี้ สวยๆแบบนี้นะครับสติ๊กเกอร์มอกมีครบนะครับสำหรับคันนี้นะใครสนใจนะครับสนใจเป็นเจ้าของคันนี้มาจับมาจองกันได้เลยนะครับช้าหมดอดขับนะครับผมสำหรับวันนี้ ใครสนใจคันนี้เบอร์โทรนะครับอยู่ด้านล่างนะครับไลน์อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับแอดได้เลย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้thorauto ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ